นี่พริกของเรา พี่ไม่ได้มา motivate ใครหรือเราหรือให้ใครซื้อนะคะ แต่จะมาบอกต่อมาแบ่งปันองค์ความรู้หลังจากเราใส่ปุ๋ยน้ำ JC 301แล้วก็ plus one แล้วก็มีฮิวหนึ่งนะแล้วก็มีปุ๋ย JC 633 ปรับสภาพดินเห็นไหมพริกที่เราได้คือมันไม่เน่าแล้วมันก็โตขึ้น เห็นไหม เนี่ยประมาณ คือทุกเม็ดเลยมันโตขึ้นโดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้สารเคมี เนี่ยปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ อย่างน้อยๆอินทรีย์เคมีมันก็ดีที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีแบบว่า เขาเรียกอะไรยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยนะคะดูซิ เนี่ยปุ๋ยของพริกของเรา ลูกโตๆ สุดยอดสุดยอดสุดยอดบ๊ายบายนี่พริกของเรา พี่ไม่ได้มา motivate ใครหรือเราหรือให้ใครซื้อนะคะ แต่จะมาบอกต่อมาแบ่งปันองค์ความรู้ หลังจากเราใส่ปุ๋ยน้ำ JC 301แล้วก็ plus one แล้วก็มีฮิวหนึ่งนะแล้วก็มีปุ๋ย JC 633 ปรับสภาพดินเห็นไหมพริกที่เราได้คือมันไม่เน่าแล้วมันก็โตขึ้น เห็นไหม เนี่ยประมาณ คือทุกเม็ดเลยมันโตขึ้นโดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้สารเคมี เนี่ยปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ อย่างน้อยๆอินทรีย์เคมีมันก็ดีที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีแบบว่า เขาเรียกอะไรยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยนะคะดูซิ เนี่ยปุ๋ยของพริกของเรา ลูกโตๆ สุดยอดสุดยอดสุดยอดบ๊ายบาย